คุณคุยอะไรกัน เย่คุณไทยกระต่ายกี่บาท มีมีคนเขาเล่นขายของกันอยู่ เอ๊ะ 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 เอ๊ะทำไมชุดเป็นแบบนี้เนี่ย เรา รักไง ไว้เจอคู่รัก เจอคู่รักไม่ดีเลยทมใส่กระกรกกระกระสุนฮะฮะฮะ ไอเนี่ยเหรอที่ว่ามาใส่กระกระสักกระสุน ช่างเถอะ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรของมึง วันนี้จะทำอะไรอะ ทำอะไรไม่รู้มาทำไมวะ อะอะมาอย่างแรกมาสอนทำบั๊กเลยละกัน เอ่อ ที่รู้เอาบ้านเป็นหลังนี้นะ หลังนี้ โค เลิฟมึงอย่ามาเลิฟตอนนี้ เอ้ยเข้าไปสิ ไม่แน่ใจมันทำได้ทุกหลังหรือเปล่านะ อันนี้แล้วกัน ลบบ้าน ง่าย นี่ทำง่ายๆง่ายง่ายมากเลย กระโดดก็หายบั๊ก มีใครอยากรู้ไหมว่าเอาสูตรนี้มาจากไหน มาแจกเอากระเป๋ากันเถอะ วันนี้เรามาแอบแจกเอากระเป๋าไอไอเอเลี่ยน ถ้าเรากดไปตรงนี้เราก็กดกระเป๋า ก็พิมพ์ว่า หอ มออีมีมีมี เฮ้ย เน็ตช้า แม่เน็ตเพิ่งเติมไปเองเนาะ เดี๋ยวหาก่อน แล้วไปเรื่อยๆเราก็เจอ มันนี่มันโนนันนันนะ กระเป๋าน่ารักน่ารักเพียบเลยใครชอบไหนก็เอาไปเถอะ หาย หาย ฉันเลื่อนไปสุดเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อรู้ว่าใช่ มัน อะไรเนี่ย ห้ามไม่เจอไฟห้ามบ่เจอ ฮะเอ๊ะ ทำไมตอนนั้นทำไมช่างมันเถอะ ไปไปไปหาเพื่อนเราเถอะ โอ้ย มันหลุดหรือไงทำไมมันเข้าหลายรอบจัง แล้วเป็นแต่งตามกูด้วย ให้นางปลอมแฝงเป็นกูหรือไงว่ามึงอยากดังเท่ากูเหรอ ใจเย็นอย่าเพิ่งมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองดังมาก ผู้ติดตามเพิ่งพันหนึ่ง ยังถึงหมื่นเลย มันแต่งตามกันชัดๆเลย สงสัยต้องแปลงร่างแล้วล่ะ เฮ้ย ช่างเถอะ นี่แกแต่งตามฉันมันไม่ดีเลยนะ สูตรลับของเราบอกก่อนแล้วก็ได้ พิมพ์ว่า ภาษาอังกฤษนะจำไม่ดี F A C E มันก็จะมีของสวยๆเป็นล้านอัน มาทำไมของมันอะ มาทำไม เฮ้ยพิมพ์ผิดคลิป ทำไมทำไมของมันนี่ ลืมเลยลืมเปิดคลิปเอาหาย เรามาเปิดคลิปแรกต้นนึงเลยนะ เรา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 เออฝากอยากฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เอ๊ะอะไรอะ มัมมี่ กูไม่ใช่แม่มึงบ๊ายบาย ฉันไม่อยากมีลูกฉันเพิ่งเก้าขวบเพิ่งปสาม พูดถึงปสาม ยุคนี้เด็กมันชอบปล้นบ้านกันใช่ไหม ได้เซิร์ฟอารัมตับเป็ดไว้หรือเปล่าวะ อันขาวอารัมตับขาว งานที่หกนะดำ เซิร์ฟเอาไว้ ดีมาก เอ๊ะไม่ไม่มันมา โอ้มึงเสือกว่ะตบแม่งกระเด็นเลย อีนี่อีนี่มาเก๋อีเก๋เอา เฮ้ยทุกคนเราอยากดมยาดม มามาเอายาดมก่อนสอนเอายาดม ง่ายๆกดที่เดิมที่เอากระเป๋าอีเลียนเลยนะกดไปเอาแว่นตา พี่ว่า ยา ดม ไม่ยากอะไร ยาดม นี่ไง นี่ไง ยาดมตาหงไทย วันนี้มาทำอะไรวะ อยากดูดวงไหม อะไรอะตุ้มแบบปรับตับกูได้ตาราตอนมึงตีอีเหี้ยคนอังกฤษเหรอให้คนต่างชาติ ไม่เก่งภาษาตัวอะไรอะ ไม่งับไม่ครับไม่ ไม่อะไรของมึงวะ มึงอยากไม่ได้ไฟมูแต่หัวคน ไอ้ เอ้า จะวับไปไหนยังไม่รู้เลย กูมาทำคิดอยู่อย่างเดียวฉันมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงเราไหมนี่ อันนี้อยู่ในเซิร์ฟคนไทยหรือเซิร์ฟคนจีนหรือเซิร์ฟคนอังกฤษวะ มัมมี่ก็มาเลิฟก็มานะ ชื่อป๊อป หัวถุง น้องอยู่รอรอไหนอะ วัดบางพลีใหญ่กลางฮะ ทำไมต้องเรียกน้องเลยล่ะยังไม่รู้จักกันเลย มึงเป็นเด็กเนี่ยมึงตัวเตี้ยกับกูร้อยเท่าแล้วมึงก็ ใส่เสื้อลายเบนเทนด้วยเด็ก เด็กอย่างมึงมาทำมันพี่ วันนี้กูมาทำอะไรที่นี่วะกูมาทำไมวะ เออนั่นดิ คลิปแรกเหรอคลิปที่สองสิเมื่อกี้เพิ่งลงคลิปเนื้อเพลงริมหาดทราย ก็อย่าคิดว่าก๊อปนะเฟ้ย ไอ้ เหี้ย ไม่ไอ้ติด โอ้ยทุกคนติด ขึ้นแล้วเว้ยจะสิบนาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว โอ้จะจบดีไหมอะ จบเนาะทำอะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่รู้บ๊ายบาย